สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูทุกคนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับอยู่ที่จังหวัดชลบุรีอำเภอเมือง จังหวัดชลบุรีครับผม อยู่ที่เก่าที่เดิมนะครับมองจอดรถจอดล่า อ่า ปากแหลมของทีมงานเฮา ได้ประมาณสามมือแล้วสี่มือแล้ว เมื่อเป็นมือที่หาเนาะครับน้องวันนี้วันพฤหัสบดีนะครับมื้อนี้พาทีมงานมา อ่านะครับมาหา ทำงานรับจ็อบครับผมนี่ครับอาจารย์โดนตรีอาจารย์ พรครับผม นี่ครับ อยู่มอง ที่มาท่าจอดรถเนี่ยแหละครับเป็นอู่ช่างบอยนะครับอยู่ที่ชลบุรี นะครับผม นะครับช่วงว่างการว่างงานครับผมมีงานกะ นะครับเป็นทีมงานทางผมมีงานกะเอื้อนใส่ครับ อ่าไปเบิดทุกอย่างครับเฮ็ดเบิด เฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างแหละว่าซั่น นะครับกำลังมันนี้มาติดไฟ เดินระบบไฟให้อู่เพิ่นเนาะครับเนาะ อ่าสำหรับทีมงานเฮา ก็สิได้ไปการไปงานวันที่ยี่สิบห้านะครับเนาะทำการแสดงอยู่ไสวะ ลาดพร้าววะ สาวลาดพร้าวอยู่ลาดพร้าว ร้อยหนึ่งนะครับเนาะ อันที่ยี่สิบหกก็อยู่ที่วัด บึงทองหลางบ่ทำยังบ่อยู่ไสวะอาจารย์โรดี บึงทองหลาง ทองหลวงหรือทองหลาง เมื่ออาจารย์พร บึงทองหลางบ่
เขตบึงทองหลาง
บึงทองหลางเนาะโอ้วันที่ยี่สิบหกครับ พอๆกันกับแสงทองฟินแลนด์วันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกคนล่ะครับ ว่าช่วงนี้บ่มีงานเพิ่นพักแรม อยู่ชลบุรีนี่ครับ หาจอบหางานทำ แลกกับ เหล้าเบียร์แน่เขาแน่ว่าซั่น อ่าใครก็อยู่ซื่อๆว่าซั่น นะครับ ขยันบ่อดตายว่าซั่นอาจารย์พรว่า ขยันไม่อดตายครับ ครับทีมงานเฮาก็พักอยู่นี่ฮอดมื้ออื่น มื้ออื่นนี่ก็สิทีมงานจากอุบลราชธานีเฮาก็จะเดินทางมาเนาะครับเนาะ ตอนเช้าเนาะครับเนาะก็สิฮอดประมาณห้าหกทุ่มเนาะครับเนาะ ปกติสามตีสี่จะเดินทางออก
หัวหน้าหัวหน้า
จากนี้ไปฮะ
ขอเทปขอเทป
พาเทป เทปเบิดอะไรโอ้ยัง นะครับมื้อนี้ พาทีมงานมาเดินระบบไฟ ระบบ ไฟฟ้า มันเป็นระบบไฟเวทีนะครับตอนนี้นะระบบไฟฟ้า แต่บางทีเราก็เฮ็ดเป็นมาสั่น มาขึ้น วงแสงทองฟินแลนด์ก็ทำการแสดงอยู่ที่กาฬสินธุ์เนาะครับเนาะไอ้งานกาชาดกาฬสินธุ์ มื้อนี้คงสิบ่มีมื้อยี่สิบสี่เพิ่นมีครับอ้าผู้อยู่ใต้รถเลย ที่เพิ่นมีงานยี่สิบสี่ก็มีครับแต่ว่าบ่ได้ใส่เครื่องเนาะครับเนาะใส่เครื่องวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกครับผม หลังจากนั้นก็บ่ทันได้ฮู้คิวงานอยู่ว่าซั่นเดี๋ยวมีนายังบ่ฮู้คิวงานว่าสิมีจักงาน อ่าคันบ่มีงานเฮาคงสิกลับบ้านกลับอุบลราชธานีพุ่นน่ะ หลังจากยี่สิบหกแล้วก็สิกลับบ้านกลับอุบลราชธานี รอการรองานอีก จักสิมีมื้อใดอีกเนาะครับเนาะเดี๋ยวมีนายังบ่มีคิวงานอยู่ อีกสองงานก็สิเบิด เบิดแล้วครับเดือนนี้ครับสองงานสุดท้ายยี่สิบห้ายี่สิบหกเนาะครับเนาะ อ่า จะได้กะมีหน่อยมีหลายก็ไปสู่กันคือเก่าแล้วครับ มีงานทั้งกรุงเทพก็คงสิได้มาจอดรถอยู่นี่อีก จอดรถ รองานอยู่นี่เนาะครับเนาะ
ได้ป่ะลงมาหมด
นะครับยามเวลาว่างว่าถ้าไปจ้างไปไสก็ไปว่าซั่น เฮ็ดเป็นเบิดภาษาอาจารย์เอาดีเราเป็นสร้างนะครับ สร้างหยัง
สร้างหัว
สร้างหัวบ่สร้าง สร้างม้างสร้างม้างกับอาจารย์ บ่ทันตื่นอยู่อาจารย์อาจารย์ยังบ่ทันตื่นอยู่ อาจารย์อริศเนาะ
น้องอลิสไง
อริศน้องอริศแสงทองฟินแลนด์ครับบ่ทันตื่นอยู่ เพิ่นเป็นสร้างม้างนี่ ม้างม้างได้แต่ว่าประกอบบ่ได้ แต่ว่าตัวนี้เป็นมานี่ถ้าเพิ่นมาเฮ็ด เดินระบบไฟให้อู่เพิ่นเนาะครับเนาะครับ อยู่นี่แหละครับมาเช่าอู่เพิ่นอยู่นี่แหละครับ ก็ได้เพิ่นเอิ้นใส่มาเฮ็ดนี่ก็มาเฮ็ดครับผมอ่าบ่เป็น เฮ็ดเบิดทุกอย่างล่ะครับว่าแต่ มีเหล้ามีเบียร์ให้กินมีข้าวให้กินครับผม เฮ็ดเบิดมื้อก็ได้ว่าซั่นอาจารย์ดีว่า อ่า จะแรกครับพุ่นน่ะเอฟพ้อกันวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนาะครับเนาะที่ทางกรุงเทพพุ่นล่ะครับผมสำหรับแสงทองฟินแลนด์ ครับผม อ่าขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แล้วครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ